แต่ตะกี้พูดถึงคุณสกลธีใช่ไหม
ใช่
ไปถามเจ้าตัวดีกว่านะว่าอย่างไรตกลงจะ comeback หรือเปล่าจริงหรือไม่อย่างไรกับข่าวที่ออกมานะคะไปกันที่คุณสกลธี ภัททิยกุลนะคะอดีตกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐคนหนึ่งเหมือนกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสกลธี
ครับ สวัสดีครับพี่ดนัยพี่อมรรัตน์ท่านผู้ชมผมสกลธีครับผม
ครับ คำถามแรกจริงไม่จริงจะกลับพลังประชารัฐฟันธง
เอาชัดๆเลย
อันนี้น่าจะข่าวปล่อยนะพี่ดนัยเพราะต้องเรียนอย่างนี้ฮะคือตั้งแต่เลือกตั้งผู้ว่าจบเนี่ย ก็มีสัก 3-4 พรรคการเมืองนะครับที่ติดต่อเข้ามานั่งพูดคุยกันเพราะว่าเป็นคนคุ้นเคยกันอย่างเงี้ยครับ
ฮะ ฮะ ครับ
ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ชัดเจนแต่แรกแล้วว่าถึงจะไม่ได้เป็นผู้ว่าเนี่ยยังไงก็ต้องทำงานการเมืองต่อนะครับก็
ค่ะ
ครับ
ชัดเจนว่าคงระดับชาติต่อไปแต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจอะไรครับผมเพราะว่าอย่างเมื่อวานนี้นักข่าวก็โทรมาถามเยอะนะฮะก็เรียนแต่ทุกคนไปมันเหมือนกันหมดว่าน่าจะเป็นข่าวปล่อยเพราะว่ายังไม่มีความชัดเจนใดๆตามนั้นครับ
ครับ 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 ครับข่าวปล่อย
ปล่อย
ในทางการเมืองข่าวที่ปล่อยออกมาเนี่ยมันจะมีวัตถุประสงค์มันจะมีธงถามทางทำทางดักทางแบล็กเมย์เตะตัดขาแล้วแต่บริบทนะครับ ข่าวปล่อยชิ้นนี้ที่ปล่อยออกมาว่าคุณจ้ำจะกลับพลังประชารัฐ ลองถอดรหัสดูสิครับนัยยะของข่าวนี้ข่าวปล่อยชิ้นนี้มันปล่อยมาโดยมีธงอะไรฮะ
เพื่ออะไรหวังอะไรต้องการอะไร
ครับก็อาจจะมองได้สองแบบอย่างที่พี่ดนัยบอกคือไอ้เรื่องพลังประชารัฐเนี่ยผมไม่แปลกใจนะครับเพราะว่าเราก็มีความคุ้นเคยผมก็เคยอยู่แล้วก็พวกพี่ๆน้องๆสสกรุงเทพที่อยู่ด้วยกันก็คือร่วมตั้งกันมาแต่แรกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็คงนึกถึงว่าผมจะทำอะไรต่อก็มีการคุยกันตลอดแต่ว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยมันก็มองได้สองประเด็นนั่นคืออาจจะมองในแง่ที่ว่าหนึ่งคืออย่างกระแสดูว่ากลับไปแล้วเป็นไงอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองคือว่าอาจจะเป็นการตีกันจากคนข้างในหรือเปล่าว่าไม่อยากให้เรากลับไปอย่างเงี้ยก็อาจจะมองได้สองประเด็นนะ
ครับ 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 ครับครับ มันมีสองนัยยะทั้งนัยยะส่งเทียบเชิญไกลๆและทั้งนัยยะจะตีกันว่ากันอย่างนั้นเถอะ
ครับ ครับ ครับ
ทั้งซ้ายทั้งขวามีโอกาสเท่าๆกัน
ประมาณนั้น
ส่งเทียบเชิญหรือว่า
ใช่ครับ
ส่งเทียบเชิญหรือว่าตีกันอะไรมีน้ำหนักมากกว่ากันฮะ
ให้น้ำหนักข้อไหน
ผมมองว่าถ้าที่ผมมองเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นการคุยกันของข้างในแล้วมันอาจจะนักข่าวทราบแล้วก็ไปลงเพราะว่าผมก็คุยกับสสกรุงเทพกันตลอดนะครับก็พี่ๆน้องๆก็อยากจะชวนกลับไปอยู่ด้วยกันแต่ว่าผมก็บอกว่าเพิ่งเลือกตั้งเสร็จขอพักแล้วก็ตัดสินใจก่อนดีกว่าประมาณนั้น
ครับ
ก็ไม่อยากจะมองในแง่ร้ายฮะว่าเป็นการตีกันแต่ว่ามันอยู่ที่คนมองฮะอันนี้เรื่องนี้ครับผม
ครับ ครับ โอเค โอเค แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคุณจ้ำผมตั้งข้อสังเกตนะไอ้ข่าวปล่อยชิ้นเนี่ยธงอาจจะไม่ได้อยู่ที่คุณจ้ำนะ เผลอๆนะธงจะอยู่ที่ตัวท่านนายกนั่นแหละ สารพัดชื่อที่ถูกเอ่ยออกมา
อ๋อครับ
<laughs> เป็นตัวประกอบฉากเฉยๆให้มันดูแข็งแรงแข็งขันจริงจังขึงขังแต่จริงๆธงของข่าวนี้อาจจะอยู่ที่ท่านนายกลุงตู่ของกระผมก็ได้นะคุณจ้ำเป็นไปได้ไหม
ก็เป็นไปได้นะครับผมเพราะว่า เพราะผมเนี่ย ตั้งแต่เลือกตั้งจบก็แทบจะไม่ได้มีความเห็นเรื่องการเมืองก็มีแต่มีการโพสต์เฟซบุ๊กประเด็นเรื่องที่ฝากกทมแค่นั้นเองเพราะนั้นเนี่ย
โอเค
จะเอามาชื่อผมขึ้นมาเป็นข่าวตอนนี้มันก็คงมันดูแบบแปลกๆนิดนึงครับผม
ครับดังนั้นความน่าจะเป็นก็คือไอ้ข่าวชิ้นนี้ธงจะอยู่ที่ท่านนายก
อืม
ครับก็อาจจะมีการพยายามผูกโยงว่าท่านนายกท่านจะไปไหนต่อนะครับนี่ผมไม่ทราบแต่ว่าก็อาจจะเป็นอย่างนั้นครับ
โอเค โอเค
ค่ะ
จากประสบการณ์บวกสัญชาตญาณของคุณสกลธีนะฮะ
ครับ
วิเคราะห์นิดนึงสิครับว่าถ้าข่าวนี้ธงอยู่ที่ท่านนายกเนี่ย ต้องการอะไร
อืม
ต้องการส่งสัญญาณหรือต้องการตีกันหรืออะไร
ค่ะ หวังผลอะไร
อันนี้ฮะ ถ้าให้ผมวิเคราะห์เนี่ยอันนี้เหมือนอาจจะเป็นเหมือนอย่างเชิงมั้งครับว่าถ้ามันเป็นไปตามข่าวแล้วเนี่ยคนทั่วไปจะเห็นยังไงถ้าถามผมนะฮะ น่าจะเป็นดูในทรงนั้นมากกว่าฮะ
อ๋อครับ
อย่างเชิงเช็ค feedback
เป็นข่าวถามทางเป็นข่าว
อืม
ครับ
เช็คกระแสอย่างนั้นเหรอฮะ
ครับเพราะว่ามันก็เข้ามาอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของสมัยแล้วนะฮะเพราะนั้นก็คงอาจจะต้องคนก็คงจะสงสัยอยากจะทราบว่าท่านนายกท่านจะไปไหนต่อหรือท่านจะทำงานเดินการเมืองต่อไหมก็คงอาจจะเป็นข่าวที่โยนออกมาถามทางมากกว่าถ้าถามผมประเด็นนั้น
ค่อนข้างเชื่อว่าธงจะอยู่ที่ท่านนายกลุงตู่และค่อนข้างเชื่อว่าเป็นข่าวถามทางออกมาสูตรนี้โอเคไหม เด้งรับกันขนาดไหนอะไรประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
ครับน่าจะประมาณนั้นเพราะว่า ก็คงผมว่าจากการประเมินจากการเลือกตั้งผู้ว่าผมว่าหลายคนก็คงเห็นแล้วว่าเอ๊ะถ้าสมมติมันมีการแตกเป็นพรรคเล็กเยอะเงี้ยมันก็อาจ จะมีผลกระทบกับผลที่ออกมาเพราะนั้นก็อาจจะมีการอย่างดูว่าถ้ามีการรวมเป็นพรรคเดียวเลยไม่ต้องไปแยกพรรคเยอะอะไรเงี้ยจะเป็นยังไงก็ผมว่าประมาณนั้นนะครับเพราะว่า
โอเคโอเค
ผมว่าหลังจากการเลือกตั้งผู้ว่าเนี่ยผลมันก็สะเทือนในเรื่องการเมืองพอสมควรฮะ
ครับกรณีชัชชาติแลนด์สไลด์มันมีแรงกระเพื่อมถึงการเมืองระดับชาติเริ่มต้อง
มีบ้างฮะถ้าถามผมนะฮะแต่ถ้าถามว่ามันจะขนาดนั้นในเลือกตั้งใหญ่หรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าถ้าพี่ดนัยพี่อมรรัตน์ดูเนี่ยการเลือกตั้งคะแนนของผู้สมัครที่มีพรรคการเมืองไม่ว่าจะเป็นพี่เอหรือว่าคุณวิโรจน์ก็ตามเนี่ยคะแนนจะได้ไม่เท่ากับคะแนนพรรคของตัวเอง
ฮะ โอเค ครับ โอเค
เพราะนั้นคราวนี้มันจะมีเรื่องการเลือกตัวบุคคลเข้า
ค่ะ
โอเค
มาสูงเพราะนั้นเนี่ยผมว่ามัน
อืม
โอเค
วัดได้ระดับหนึ่งเท่านั้นแหละครับ
โอเคโอเคแต่อย่างไรก็แล้วแต่จากกรณีชัชชาติแลนด์สไลด์มันก็ทำให้การเมืองระดับชาติก็ต้องปรับกลยุทธ์บ้างนะฮะต้องกลับมานั่งทบทวนกลยุทธ์ที่วางไว้แต่เดิมถูกไหม
อืม
ครับผมว่ามันก็คงเป็นสัญญาณที่อย่างน้อยชาวกรุงเทพเนี่ยก็อาจจะอยากจะส่งสัญญาณอะไรบางอย่างนะครับอันนี้ก็คงไม่สามารถที่จะมองข้ามได้ครับ
ค่ะขอถามคำถามหนึ่งนะคะคุณสกลธีเป็นคุณผู้ฟังส่งมาถามเลยเขาจำแม่นมากเขาบอกจำได้มีเวทีหนึ่งที่ไปดีเบตแล้วคุณจ้ำสกลธีประกาศไว้เลยว่าจะไม่มีทางกลับพปชรและไม่มีทางกลับประชาธิปัตย์อ่ะบริบทอะไรต่างๆมันมีโอกาสเปลี่ยนไปไหมคะกับที่เคยกล่าวไว้
อันนั้นผมถ้าผมจำได้เนี่ยกับประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐผมไม่น่าจะผมพูดขนาดนั้นเลยนะ
เนี่ยมีเขียนมาเลยเนี่ยเขาบอกเนี่ยฝากถามนิดนึง <laughs> เขาบอกในเวทีดีเบตด้วยก็เลยถามคุณจ้ำตรงๆเลยเคยพูดไว้ไหมคะ
ไม่เคยนะนี่ผมว่าผมไม่เคยพูดขนาดนั้นนะแต่ว่าถ้าถามผมนะวันนี้เนี่ย
โอเค โอเค
ค่ะ
ก็คงยังไม่กลับไปครับผม
คงยังไม่กลับไปหรือไม่มีทางกลับไป หนึ่งหรือสอง
ถ้าที่ผมจำได้ผมพูดเนี่ยอย่างของประชาธิปัตย์เนี่ยผมเคยพูดไว้ว่าเป็นพรรคที่ให้ผมเกิดทางการเมืองเพราะนั้นถ้ามีโอกาสในอนาคตไม่ว่าจะไกลยังไงก็ตามเนี่ยก็อยากจะกลับไปอยู่ที่นั่นเพราะว่าด้วยหลายๆอย่างเป็นพรรคที่มีบุญคุณกับผมนะครับแต่คือผมต้องถามย้อนเพราะผมไม่น่าพูดขนาดนั้นนะผมจำได้ผมไม่เคย
โอเคโอเคไม่
ใช่
พูด
เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่คราวนี้ถ้าค่อนข้างเชื่อว่าข่าวปล่อยชิ้นนี้ธงอยู่ที่นายก
ไม่เป็นไรค่ะนี่เขาถามมา
และธงของข่าวปล่อยชิ้นนี้อยู่ที่การถามทางนะครับ เมื่อปล่อยข่าวว่าท่านนายกจะไปเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ก็หมายความว่าสองพรรคใหม่ที่จะตั้งเพื่อรองรับท่านนายกลุงตู่ก็เป็นอันพับไปเมื่อเป็นอันพับไปเนี่ยข่าวที่ปล่อยออกมาจึงต้องทำให้มันดูสมจริงสมจังโดยการระบุชื่อแลมโบ้สกลธีบิ๊กตุ๋ยพีรพันธ์ก็จะกลับพลังประชารัฐให้มันดูสมจริงสมจังมีส่วนไหมครับถูกลากเข้าไปก็เพราะเหตุนี้
พีรพัฒน์
ก็เป็นไปได้ว่าตามข่าวมันก็มีพรรคที่กำลังจะเกิดใหม่อยู่ 2-3 พรรคใช่ไหมฮะ
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ตัวพี่โบเองก็เป็นหนึ่งในอดีตคีย์แมนที่ร่วมก่อตั้งก็มีความเป็นไปได้ที่ผมเรียนนะฮะคือว่าอันเนี้ยก็อาจจะเป็นการออกมาเพื่ออย่างดูว่าถ้ามันเป็นแบบนี้มันจะโอเคไหมเพื่อดูกระแสบางอย่างนะครับถ้าถามผมอย่างนั้นนะฮะ
ใช่ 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 ครับ
แต่ว่าผมว่ามันต้องอีกระยะหนึ่งครับเพราะว่าตอบตอนนี้มันยังเร็วเกินไปเพราะว่ามันมีทั้งไม่ไว้วางใจมีเทอมที่ไปตั้งหลายเดือนเพราะว่าช่วงนี้คงยังไม่ตกผลึกขนาดนั้นฮะ
โอเค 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 เชื่อว่าขณะนี้ยังไม่มีอะไรตกผลึกไอ้สิ่งที่ปรากฏมันก็คือการถามทางทำทางนั่นก็ว่ากันไปถูกไหมฮะประมาณนี้
ครับถ้าถามผมนะส่วนตัวผมคิดอย่างนั้นครับ
5 5 5 5 5 3 4 พรรคที่มานั่งคุยด้วยหลังเลือกตั้งผู้ว่ากทม
ครับ
ประกอบด้วยพรรคไหนครับ <laughs> บอกได้ไหมฮะ
บอกได้ไหมหรือมีคลิกหรือยัง
เราขออนุญาตไม่ตอบนะ
แล้ว 3-4 พรรคนี่
ก็น่าจะเป็นพรรคส่วนใหญ่จะเป็นพรรคที่แนวผมก็ทราบอยู่แล้วพรรคที่ไม่ใช่แนวผมก็คงไม่มานั่งชวนผมนั่งคุยนะครับก็คงเป็นพรรคที่แนวเดียวกัน
ค่ะ
3-4 พรรคที่อยู่ณปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
โอเค
ก็พูดคุยกันก็คือส่วนใหญ่ผมจะคุ้นเคยกับผู้บริหารของทั้ง 3-4 พรรคอยู่แล้วนะครับแล้วก็เขาก็นั่งถามว่าผมจะทำไงต่อก็คง
โอเค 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 โอเค
เห็นว่าเราทำพอใช้ได้ในการเลือกตั้งครับ
โอเค โอเค
มีอันไหนจะคลิกคะหรือจุดที่จะตัดสินใจว่าอยู่พรรคไหนเนี่ยไฮไลท์เลยมันอยู่ตรงไหนคะที่คุณสกลธีจะตัดสินใจว่าเลือกเดินไปอยู่กับพรรคนั้น
ก็ผมเนี่ยต้องเรียนว่าผมมาเป็นรองผู้ว่าได้ก็เพราะท่านนายกนะครับคือเพราะนั้นเนี่ยท่านนายกจะเป็นประเด็นสำคัญในการตัดสินใจของผมนะถ้าเรียนตรงๆนะ
อ๋อ
หมายความว่า
ครับ
พรรคที่จะไปอยู่ด้วยพรรคที่จะไปอยู่ด้วยต้องเป็นพรรคที่โอเคกับลุงตู่ว่ากันตรงๆอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ท่านนายกอยู่ไหน
ใช่ครับใช่ครับ
ต้องชูลุงตู่เป็นนายกในการเลือกตั้งครั้งต่อไปใช่ไหมครับ
ไม่แน่ใจเพราะผมไม่แน่ใจว่าท่านนายกท่านจะเดินยังไงต่อนะครับแต่ว่าอย่างน้อยก็ต้องเป็นพรรคที่หนุนท่านนายกในทางใดทางหนึ่งคือถ้าเป็นพรรคที่ปฏิเสธท่านนายกเลยผมก็คงไม่ไปฮะ
โอเค โอเค โอเคโอเคแต่คราวนี้เห็นเมื่อคืนเนี่ยนะ
ครับ
คุณจ้ำบอกกับทีมงานของเจาะลึกทั่วไทยเนี่ยแหละบอกว่า ถ้าจะให้กลับไปที่พลังประชารัฐ กลับไปแบบเดิมไม่น่ากลับ ขอคำอธิบายครับคำว่าแบบเดิม
คืออะไร
มันอย่างไรทำไมจึงไม่น่ากลับครับ ขยายความหน่อย
ครับก็ คือจริงๆไม่อยากจะวิจารณ์ว่าผมออกมาแล้วนะครับพี่ดนัย อมรรัตน์แต่ว่าคือเอาเข้าง่ายสั้นๆแล้วกันว่าคือผมว่าคนท่านประชาชนหรือทุกคนก็คงเห็นอยู่แล้วว่าที่ผ่านมามันก็มีปัญหาอยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากลับไปแล้วมันไม่ได้มีการปรับอะไรผมก็เป็นตัวเล็กนะฮะก็คงไม่สามารถจะปรับได้แต่ว่าผมคิดว่าผู้ใหญ่ก็คงเห็นนะฮะว่าท่านเดินแบบเดิมก็คงไปไม่ได้ครับผม
ครับ อ๋อครับสรุปก็คือถ้าเดินกันแบบหมายถึงว่าถ้าเดินงานการเมืองกันแบบเดิมๆอย่างที่เห็นที่เป็นอยู่ไม่กลับดีกว่าถูกไหม
ครับผม
ครับ ไอ้รูปแบบการเดินทางการเมืองณขณะนี้ มันไม่มีอนาคตตรงไหนอ่ะสงสัยจัง <laughs> ไม่มีอนาคตตรงไหนครับ
เอ อขยายนิดนึงขยายนิดนึง
ผมว่าอาจจะต้องปรับในเรื่องของ ตัวทีมบริหารถ้าถามผมนะเพราะผมว่าอย่างที่เรียนคือเอาบทเรียนของการเลือกตั้งผู้ว่ามาดูเพราะว่ามันเหมือนกับว่า อาจจะสิ่งที่ทำอยู่ประชาชนก็อาจจะไม่ได้เห็นไปตามที่เราคิดนะฮะเพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าผมคิดผู้ใหญ่ในพรรคเข้าใจอยู่แล้วฮะอย่าให้พูดละเอียดเลยเกรงใจครับ
อืม
สมมุติว่าถ้าท่านนายก เข้าไปเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐจริงๆนะ โอกาสที่ คุณจ้ำ จะหวนคืนพลังประชารัฐมันก็ไม่อยู่สูงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค
อืม
โอเคแต่ถ้าลุงตู่ไม่เป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐอนาคตทางการเมืองระดับชาติของคุณจ้ำจะเป็นอย่างไรครับพรรคตั้งพรรคของตัวเองขึ้นมาหรือ
ชัดเจนค่ะ
ไปร่วมกับพรรคการเมืองที่เขามีอยู่แล้ว
คือต้องเรียนที่ไหนนี้คือผมเนี่ยกับเพื่อนๆนะครับหลายคนเราก็อาจจะอายุไม่เยอะแต่เราอยู่ในการเมืองมา 16-17 ปีแล้วโดยเฉพาะกรุงเทพเนี่ยเราก็อยู่มาทั้งพรรคประชาธิปัตย์ทั้งพลังประชารัฐที่เป็นพรรคใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะตัดสินใจต่อไปเนี่ยผมคงมองแล้วว่าก็ต้องอยู่ที่เราสบายใจแล้วก็อยู่ในสิ่งที่เราเชื่อเราอยากทำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพรรคไหนที่ตอบโจทย์ตรงนั้นได้เนี่ยเราก็ไปแต่ถ้าเกิดพรรคไหนที่มีอยู่มันไม่ตอบโจทย์ตรงนั้นเนี่ยผมก็
ครับ อืม อืม
อาจจะทำใหม่กันกับเพื่อนๆก็เป็นพรรคที่เราตั้งใจอยากทำให้มันดีนะครับผม
อืม อืม
เป็นไปได้หมด
แต่การที่คุณจ้ำมีเงื่อนไข พรรคนั้นๆ
ครับ
จะต้อง เอาลุงตู่ มันเป็น เรื่องของการแบ่งขั้วแล้วก็เลือกขั้ว มันจะขึงตึงเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ละผมว่าไอ้ที่แบ่งขั้วบางทีรู้สึกกันไปเพราะผมคิดว่าท่านนายกท่านก็ทำเพื่อทุกฝ่ายนะครับผมคืออาจจะมองอย่างนั้นคงไม่ได้แต่ว่าในเรื่องอุดมการณ์ของพรรคเนี่ยมันก็ชัดอยู่แล้วแม้กระทั่งตอนที่ผมลงผู้ว่าเนี่ยมันก็เห็นอยู่แล้วว่าความคิดผมอุดมการณ์ผมเป็นไงเพราะนั้นเนี่ย
โอเค
จะไปอยู่อันไหนที่มันไม่ใช่ตัวเรามันก็คงไม่ใช่ครับผม
มันก็ฝืนมันก็ฝืนคำถามสุดท้าย
ไม่อยากฝืนความรู้สึกชัดเจนดีค่ะ
จริงๆนะครับ
ครับ
ข่าวลุงตู่จะไปเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ย จากประสบการณ์บวกสัญชาตญาณของคุณจ้ำให้น้ำหนักข่าวนี้สักกี่เปอร์เซ็นต์
หมายความว่าความจะเป็นไปได้ฮะ
ใช่
ค่ะนะความน่าจะเป็นเนี่ยคิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นไปได้ไปนั่งคุมหัวหน้าพรรคเองเลยเข้าการเมืองเต็มตัว
ใช่ใช่ใช่
โอ้วันนี้ต้องถามลุงป้อมก่อนมั้งครับเพราะลุงป้อมนั่งเป็นหัวหน้าอยู่อันนี้ถามผมคงลำบากนะฮะคือถ้าเกิดมีโอกาสไปก็ผมไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ท่านคุยกันนะครับผมแต่ว่า
โอเค
โอกาสไปมันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ตามข่าวนะครับผม
โอเค
เป็นไปได้ตามข่าวค่ะ
โอเคได้ครับได้ครับขอให้โชคดีครับคุณจ้ำขอบพระคุณ
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณสองท่านนะครับขอบคุณครับสวัสดี
ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณสกลธี ภัททิยกุลค่ะอดีตกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐการเมืองทุกอย่างเป็นไปได้หมดเปิดช่องทาง
ไหนๆก็ไหนๆ
option ทุก option
ไหนๆก็ไหนๆ ก็แนวการวิเคราะห์ของคุณจ้ำก็น่าสนใจธงของข่าวปล่อยชิ้นนี้น่าจะอยู่ที่ท่านนายก
ค่ะเป้าหมาย
คำถามก็คือปล่อยออกมาเพื่ออะไรใครปล่อย ต้องการจะถามทางทำทางหรืออะไรเราก็ไม่ทราบ
ค่ะ
คุณจ้ำก็ไม่กล้าตอบเต็มปากเต็มคำ
ไม่อยากฟันธง
มันมี โลกเกรงใจอยู่เยอะแต่ผมเชื่อว่าในใจของคุณจ้ำ
ค่ะ มีคำตอบ
มีคำตอบหมดแล้วล่ะ
แต่ให้พูดตรงๆมันก็นะนิดนึง
บางเรื่องสังคมไทยๆนะบางเรื่อง
ค่ะ
และบางเรื่องในทางการเมือง มันก็ไม่ควรตอบมันมัดตัวเอง
ถูกต้อง
ถูกไหมแต่คราวนี้เมื่อปล่อยข่าวว่า ลุงตู่จะไปเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ด้วยนัยยะ
ต้องมีประเด็นสนับสนุน
โดยนัยยะโดยนัยยะโดยนัยยะหมายความว่าสองพรรคใหม่ที่จะตั้งขึ้นมาเพื่อรองรับ
ค่ะ
ลุงตู่ต้องเป็นอันพับไปใช่ไหม
ก็ปิดประตูไปเลยจบไปเลย
ดังนั้นข่าวนี้ให้มันสมจริงสมจังดังนั้นตัวละครที่เกี่ยวพันกับพรรคใหม่ที่จะตั้งขึ้นมาสองพรรคไม่ว่าจะเป็นบิ๊กตุ๋ย ดร.
แลมโบ้
โบ้หรือ บิ๊กจ้ำ
คุณจ้ำ
ในข่าวปล่อยก็คงจะต้องเกณฑ์เอาชื่อเหล่านี้ย้อนกลับคืนสู่พรรคพลังประชารัฐด้วย
แล้วประกอบกับแลมโบ้เนี่ยเขาบอกว่ากลับมาสมัครสมาชิกพรรคเรียบร้อยแล้วด้วยไงมันก็เลยทำให้หลายคนอาจจะว่ามีน้ำหนักขึ้น
ไม่ทราบ